ทำไมจีนถึงมีกล้องวงจรปิดมากที่สุดในโลก เมืองที่ถูกสอดส่องมากที่สุดในโลก ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในประเทศจีน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องการใช้เทคโนโลยีมาจับตาดูความเคลื่อนไหวของผู้คน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองอย่างทั่วถึง โดยใน สิบสอง อันดับแรกของโลกถูกสอดแทรกด้วยลอนดอน ประเทศอังกฤษ และมีอีกสองเมืองจากประเทศอินเดีย คืออินดอร์ เมืองที่มีประชากรมากที่สุดและใหญ่ที่สุดของรัฐมัธยประเทศ และไฮเดอราบัด ศูนย์กลางการค้าด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ จากการวิเคราะห์รายงานฉบับใหม่ของ Comparitech ปรากฏชัดเจนว่าเมืองต่างๆในจีนอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังกล้องวงจรปิดอย่างเข้มข้นที่สุดในโลก โดยทั่วไปมีกล้องวงจรปิดที่ถูกใช้งาน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านตัว และอยู่ที่จีนมากถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่ามีประมาณ สี่ร้อยสิบห้าจุดแปด ล้านตัวในแผ่นดินใหญ่ หากเปอร์เซ็นต์นี้ยังคงเท่าเดิม เมื่อระดับกล้องเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ล้านตัวในปีหน้า จำนวนกล้องวงจรปิดของจีนอาจเพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยสี่สิบ ล้านตัวเลยทีเดียว และเมื่อพิจารณาจากจำนวนประชากรในปัจจุบันของประเทศจีนที่มีประชากร หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน นั่นหมายถึงมีกล้องวงจรปิดเกือบ หนึ่ง ตัวต่อทุกๆ สองคน แม้ว่าจากการคาดการณ์อาจจะฟังดูน่าตกใจ แต่ก็อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของจำนวนจริง ทั้งนี้กฎหมายด้านความมั่นคงที่กลายเป็นประเด็นโต้เถียงกันอย่างรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้จุดประกายความหวาดกลัวให้กับกลุ่มผู้ประท้วงชาวฮ่องกงว่าเจ้าหน้าที่จีนในปักกิ่งจะใช้ ซี ซี ที วี สอดแนมความเป็นไปต่างๆในฮ่องกงเพื่อกำหนดเป้าหมายและจับตานักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่มีบทบาทสำคัญ ในขณะที่ในระหว่างการล็อกดาวน์เพื่อจะรับมือการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กล้องวงจรปิดท้องถิ่นถูกใช้เพื่อควบคุมไม่ให้คนออกจากบ้าน รายงานยังระบุว่าจีนใช้การเฝ้าระวังด้วยการจดจำใบหน้าอย่างจริงจัง และมักใช้เพื่อจำกัดเสรีภาพในการเคลื่อนไหวต่างๆของบุคคลอย่างเช่น การจำกัดการเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะ โดยที่ติดตั้งเทคโนโลยีจดจำใบหน้า ได้ถูกติดตั้งไว้ที่ศูนย์กลางคมนาคมขนส่ง เพื่อบังคับใช้กฎเหล่านี้อย่างแข็งขัน รายงานดังกล่าวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ขยายขอบเขตการศึกษาเพื่อดูจำนวนกล้องต่อตารางไมล์เพิ่มขึ้นในอีกหลายเมืองพบว่าเดลี ลอนดอน และเจนไนท์ต่างก็มีกล้องต่อตารางไมล์จำนวนมากขึ้นเช่นกัน และมากกว่าหลายเมืองในจีน ขณะที่ผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองต่างๆทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา รัสเซีย เม็กซิโก และเกาหลีใต้ ต่างก็พบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยสายตาที่จับจ้องจำนวนมากเช่นกัน เมืองไทหยวนของจีนซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลซานซี ห่างจากกรุงปักกิ่งไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราว สามร้อย ไมล์ มีกล้องวงจรปิด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัว ต่อประชากร หนึ่งพัน คน เมืองที่ไม่ได้อยู่ในประเทศจีนก็มีอันดับสูงสุดก็คือลอนดอน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องการเฝ้าระวังพื้นที่สาธารณะอย่างเข้มงวด ด้วยกล้อง เจ็ดสิบสาม ตัวต่อ หนึ่งพัน คน โดยอยู่ในอันดับ สาม ขณะที่นิวยอร์กซิตี้และลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกามีกล้อง เจ็ด และ เก้า ตัวต่อผู้อยู่อาศัย หนึ่งพัน คน เทคโนโลยีกล้องวงจรปิดจึงเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงในหลายพื้นที่ทั่วโลกบ่อยครั้ง ได้มีฝ่ายที่สนับสนุนเห็นว่าเป็นประโยชน์ในการต่อสู้กับอาชญากรรม และฝ่ายต่อต้านก็เห็นว่าการเพิ่มศักยภาพการเฝ้าระวังนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมสาธารณะและละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวมากกว่า อย่างไรก็ตามผู้จัดทำแบบสำรวจนี้กล่าวว่าพวกเขาพบความสำคัญเพียงเล็กน้อยระหว่างอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ลดลงหรือความรู้สึกปลอดภัยและการเฝ้าระวังที่เพิ่มขึ้นในเมืองที่มีการสำรวจ แม้รายงานนี้จะไม่ได้บอกว่ามีกล้องวงจรปิดจำนวนมากที่สุดในเมืองที่มีประชากรมากที่สุด แต่เห็นได้ชัดว่าบางเมืองมีประชากรจำนวนมากและมีความหนาแน่นของกล้องวงจรปิดต่อตารางไมล์สูงกว่าเมืองอื่นๆอย่างเช่นเซินเจิ้นก็มีกล้องวงจรปิด แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัวต่อตารางไมล์ตามมาด้วยอู่ฮั่น เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวต่อตารางไมล์และเซี่ยงไฮ้ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวต่อตารางไมล์แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือมีมากกว่า สิบ เมืองของจีนที่มีความหนาแน่นของกล้องต่อตารางไมล์ต่ำกว่าเดลีและลอนดอน ทั้งนี้นักวิจัยของ Comparitech ได้รวบรวมแหล่งข้อมูลและรายงานจำนวนหนึ่งซึ่งรวมถึงรายงานของรัฐบาลเว็บไซต์ตำรวจบทความข่าวเพื่อทำความเข้าใจจำนวนกล้องวงจรปิดที่ใช้ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมืองใหญ่ทั่วโลกโดยมุ่งไปที่กล้องวงจรปิดสาธารณะเป็นหลักกล้องวงจรปิดที่หน่วยงานของรัฐใช้อย่างเช่นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆ